คู่สองมวยไทยเจ็ดสีอาทิตย์ที่ สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คู่นี้เป็นคู่เสียบแทนคู่ของยอดกันช้างนครศรีกับคีเลียน พุ่มพันม่วง เป็นการพบกันระหว่างยอดศิลปะรถสวยจ่าเจตสายพริ้ว พบกับยอด โอ ที เอ็ม ซี ซุปเปอร์เล็กมวยไทย พิกัดน้ำหนัก หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ปอนด์ ยอดศิลปะนักชกวัย ยี่สิบห้า ปีสูง หนึ่งร้อยหกสิบห้า เซนติเมตรจากอำเภอนางรอง จังหวัดบุรีรัมย์ ซ้อมที่รถสวยจ่าเจตสายพริ้วจังหวัดเพชรบุรี เป็นมวยขวาเป็นมวยฝีมือได้ มวยไฟเตอร์ได้อาวุธครบเครื่องเตะขาต่อยหมัด อาวุธหนักแรงแข็งแกร่งเก๋าเกม สถิติ สาม ไฟต์ล่าสุด แพ้คะแนนขุนศึกเพชรยินดีอากาเดมี่ แพ้คะแนนลั่นนครปออัมพลนครอุบล ล่าสุดชนะน็อกยก สาม เพชรนิยม เอฟ เอ Group ศึกมวยไทยเกียรติเพชรเมื่อวันที่ สิบห้า มิถุนายนที่ผ่านมา มาดูทางด้านมุมน้ำเงิน ยอด โอ ที เอ็ม ซี ซุปเปอร์เล็กมวยไทย นักชกวัย สิบแปด ปีสูง หนึ่งร้อยหกสิบห้า เซนติเมตรจากอำเภอเมือง จังหวัดนครศรีธรรมราช ซ้อมที่ค่ายมวย เอ็ม ซี ซุปเปอร์เล็กมวยไทยหรือซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้า เป็นมวยขวาไฟเตอร์ เปิดเกม ขาแลกขาลุย อาวุธแข้งขวาหนักแรง นอกได้ ในดี สดกว่า เข่าวงในดูดีกว่า สถิติ สาม ไฟต์ล่าสุดชนะคะแนนนิรันน้อยเพชรภูมวยไทย ชนะน็อกยก สาม ซาบี ดับเบิลยู เอ็ม ซี สมุย ล่าสุดแพ้คะแนนสิงห์ฉลาม สพงษ์อมร ศึกมวยไทยเกียรติเพชรเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายนที่ผ่านมา มวยคู่นี้เป็นมวยสดกับเก๋า สดเป็นทางด้านยอดโอที เก๋าจะเป็นยอดศิลปะ สำหรับคู่นี้ชอบไปที่ยอดโอที เป็นมวยสดร่างกายดูดีกว่าแข้งขวาหนักแรง ศอกคมยืนระยะดีกว่า วงในดูเหลื่อมกว่าเดินเบียด เดินแทงระยาวยืนได้ดีกว่า คู่นี้ยอดโอทีจะเบียดแซงจะชนะยอดศิลปะไปได้ในช่วงท้ายๆ
มวยดีมีเรตติ้งทิ้งคู่แข่งไปหลายขุม คนไทยต้องชม มวยไทยใจฮึกเหิมเจ็ดสีต่อยกันมันจนตู้แตก ฉีกฉีกทุกความมันแล้วเจอกันในคลิปหน้าก่อนลาในวันนี้ขอสุขีและสุขะโปรดอย่าลืม ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ รัวๆเลยพี่น้อง
Okay.